นายธานีรอดหวัง นางสาวจินดารอดหวัง
ไปลอยในทะเล
ไปลอยในทะเล
จึงขออนุญาต
ขออนุญาต
แม่ยานางเรือ
แม่ย่านางเรือ
ได้โปรด
ได้โปรด
อนุญาต
อนุญาต
ให้นำอัฐิและอังคารลงเรือได้
ให้นำอัฐิและอังคารลงเรือได้
และได้โปรด
และได้โปรด
ดูแลรักษา
ดูแลรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตลอดทั้งญาติมิตร
ตลอดทั้งญาติ
ไปทำพิธี
ไปทำพิธี
โดยสะดวก
โดยสะดวก
และปลอดภัย
และปลอดภัย
ทั้งไปและกลับด้วยเถิด
ทั้งไปและกลับด้วยเถิด
วางเลยครับ
เขาบอกว่าจินดาที่สุดรัดดาเนี่ยสงสารกูและอะไรเนี่ย
ร้อนหรือเปล่า
ห่วงไว้ที่
ห่วงไว้
อ๋อโอเค
ห่วงคนอื่นมา
สวย
โจ๊กเดินขายน้ำนักท่องเที่ยวหน่อยดิ เดี๋ยวขายไม่ออกน้ำ
เดี๋ยวบอกให้
ขายขายน้ำนักท่องเที่ยวหน่อยเดี๋ยวขายไม่ออก
เฮ้ยแล้วจะได้ตังค์ไหมล่ะเอาคืน ค่าเช่ากติด้วย ไอ้พลอยอยู่ไหน พลอย ถึงว่าลืมไว้ข้างบน ถึงวันไหนไม่ได้ไป อายุ อายุมีอายุถึงวันไหน ถูกแน่นหรือเปล่าอ่ะ ไม่ ขึ้นมาไปไว้ แกไอ้นั่นแกนะก็ทำอะไร เราก็ไม่ดี จากนะ พอดีพี่แกไม่เรียบร้อยเลยทำเรื่องออกไป โอ้ยต้องทำใหม่ เป็นอะไร แต่เขาใหม่มาเขาเข้ามาปีสาม นอนหน่อยนี่มา ดูสิ ก็เลยลงมา
<laughs>
เดี๋ยวแย่มาก
ยาวไป เออยาวไป รอวันไหนมา ถามว่าเขามา ช่วงนาฬิกาเดี๋ยวตะกร้ามา ยาวไม่ต้องมากันเลย
นะไม่รู้ ไม่ใจก็บอก เออนั่งคนเดียวเลยอย่าไปนั่งคนเดียว ไม่ ที่ไปทำรถมาทำท่อ ที่เขาก็ทำแต่มันไม่รวม
นะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามครับ นะมัตถุ
นะมะถุ
อิมิสัง
อิมิสัง
มาหานัตถิยา
มหาทิยา
อภิวัฏฐานัง
อภิวัฏฐานัง
สุรขันตานัง
สุรขันตานัง
สัพพะเทวานัง อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
เจ้าแม่นัตที
เจ้าแม่นัตที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
และเทพพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ผู้สิงสถิต
ผู้สิงสถิต
คุ้มครอง รักษาอยู่
รักษาอยู่
ณสถานที่ตรงนี้
สถานที่ตรงนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประกอบกุศลกิจ
ได้ประกอบกุศลกิจ
อุทิศส่วนบุญ
อุทิศส่วนบุญ
ให้แก่
ให้แก่
เอ่ยชื่อ
รอดหวัง นายเหล็งรอดหวังนางสำอางรอดหวังนายธานีรอดหวังนางสาวจินดารอดหวัง
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และณบัดนี้ จะได้ประกอบพิธี ลอยอัฐิและอังคาร ของ
ของ รอดหวัง นายเหล็งรอดหวังนางสำอางรอดหวังนายธานีรอดหวังนางสาวจินดารอดหวัง
พร้อมกับขอฝากไว้ ในความอภิบาล ของเจ้าแม่นัตที ท้าวศรีธันดร เจ้าแห่งทะเล และเหล่าทวยเทพทั้งปวง
นี่ทางนี้เนี่ย
ขอเจ้าแม่นัตที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ จงได้โปรด อนุโมทนา ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณ
เดินมาหน้ากิฟหน่อยเดินขึ้นมาหน้ากิฟหน่อย
ของ
ทูบผงทูบเข้าตา
นางธานีรอดหวัง นางสาวจินดารอดหวัง
จงเข้าสู่สุคติ
เข้าสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ ประสบสุข ในทิพยวิมาน ตลอดกาลและนานเถิด สาธุเดี๋ยวนำกระทงมาวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวว่าตามครับ ยายกะลา ตากะลี เจ้าของที่เจ้าของทาง ขอซื้อที่ ให้ เป็นที่อยู่ที่อาศัย เป็นบ้านหลังใหม่ อยู่ณสถานที่ตรงนี้ ด้วยเถิด เดี๋ยวเราลุกมาทีละทีละแถวนะเดี๋ยวเราเดินต่อคิวกันมานะครับนำเหรียญนำแบงค์ใส่ในพานดอกไม้นี่นางเรือพานแรกนะครับแล้วเดี๋ยวเราหยิบดอกไม้โปรยในขันนะครับใส่ลงไปในอัฐิและอังคารของละหน่อยนะครับขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมต่อกันและกันครั้งสุดท้ายนะครับให้ผู้วายชนไปเกิดในภพภูมิที่ดีไปสู่สุคตินะครับแล้วเราจะขอบุญบารมีอะไรผู้วายชนนะครับขอโชคขอลาภขอเจริญหน้าที่การงานขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรขอผู้วายชนครั้งสุดท้ายนะครับเราขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันก่อนครับแล้วค่อยขอพรจากท่านนะครับเดี๋ยวเดินมาทางเดียวกันนะต่อ
กิฟวางเลยลูกเอาดอกไม้โปรยก่อนลูก
นำ
อ่าใส่พานเนี่ยระวังปลิวลูกใส่พานแล้วก็โปรย
นำใส่อย่างละ
เออโปรย
ขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมต่อกันและกัน
ผมลูกเออผมมาเลยเพราะว่าของ ปู่กับย่าเราไม่ได้นี่นานละ ของชวดนานละ ไอไปอยู่นู้น ไอไปอยู่นู้นเลย ออกมาเลยเนยออกไปเลยเดี๋ยวพ่อจะอยู่นี่ถ่าย
บอกไปแล้วแต่ก่อนมา นี่เจ้าแม่ที่รับโทร แล้วรอรอกลาง
ไม่ไงก็ต่อคิวอยู่แล้ว
ส่วนเจ้าผู้ที่นอนอันนี้ไม่ใช่เจ้าผู้ที่นอนรอ ได้แล้ว ไปแม่นะ ไม่ได้ซวยหรอกเราแค่ประมาทไม่รอบคอบเอง เออ แล้วผมผมติดถุงพลาสติกติดตรงวาล์วดับเครื่องแป๊บเดียวมันก็ออกแล้ว ระระวังแขนโดนธูปนะครับระวังแขนโดนธูป ขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมต่อกันและกันครับ ให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีไปสู่สุคตินะครับ เราจะขอพรอะไรจากท่านก็ขอเขาครั้งสุดท้ายครับ ใคร อ๋อ เมื่อเช้ากุ้งเยอะไหมที่มันอยู่นะ ในเรือที่มันเยอะไหม ไม่ใช่ที่มันอยู่ในเรือเมื่อเช้าที่จะขับออกไปในเรือมันมีเต็มอย่างกุ้งอ่ะ เราไม่ได้มอง แต่น่าจะเยอะแล้วมั้งกุ้งอ่ะ เมื่อเช้าตะเกียบลงน้ำเหรอ อ๋อเช้าก็ได้เหรอ แต่กุ้งแม่น้ำกินอร่อยกว่ากุ้งเนี้ย เนื้อมันเหนียวกว่า น้ำยังปีดอยู่เลยเนาะ ลงถึงเที่ยงอ่ะ ใช่ โอ้ยมืดนุ่น ไม่ถึง ถึงเย็นหรอก ไม่เย็น เอามัน มันปั๊มอ่ะมันปั๊มแปดถ้าปั๊มแปดโมง กว่าคนอื่นจะปั๊มเสร็จอีกอะเกือบเที่ยง แปดชั่วโมงมั้ง ฮะ
ไอ้ขวดใหม่ขวดใหม่
ไม่รู้สองพันไหมเหรอ ไกลเหมือนกันแต่มัน
โยกไง
ใครอ่ะ อ๋อยังมีคนชุมนุมอยู่เหรอ ที่ไหน อ๋อ ไม่เห็นออกข่าวเลย ไม่ได้ดูข่าว ข่าวเห็นออกแต่ชายแดน
ปิดไอ้ปิดฝาได้หรอ
แปดภาคสอง
จะเข้าที่เก่าแล้ว
นายกแม่
ใกล้แล้วเนี่ยอีกกี่เดือนอะเดือนเดียวก็เกษียณแล้ว
ไม่เข้าที่
ด้วย ขนาดนี้พวก ทหารอะไรที่มันเป็นแล้ว
เอาพี่ไม้ไปพี่ไม้ไม่ได้ลงมาเหรอ
อ๋อลงลงครับ
ต้องนะ เข้าล็อกไปนะเข้าล็อก
บอกให้กั้นแบบเวียดนามเลยมันจะมาทำให้
ใช่แบบนี้มันจะล่อมันจะล่อเข้ามามันจะล่อเข้ามายากหน่อยนะถ้าการแบบนั้นนะ ก็ล่อเข้ามาวางระเบิดได้ยากหน่อยการแบบนั้น
ที่แดง
ขาก่อนเดี๋ยวได้
เราผ่านเดินผ่านไปมันเราเดินผ่านไปมันก็บอกมาได้ เจ้าเล่ห์นะ
ผมไม่ได้ นายกแม่งยังเป็นบ้า มาทุกจังหวัด
เดี๋ยวก็หวยเมียตกก็ดีมั้ง โอ้อยู่แถบนู้นเดี๋ยวหลังบ้านไปถือกัน
ได้เยอะ
อยู่ข้างหลัง อ๋อไอ้ไม้ไม่ได้มานี่เหรอเดี๋ยวตาเราแล้ว ให้ผู้เฒ่าก่อนสาวๆทีหลัง
ดีเยอะเลยเรียนเล็กที่หอยคู่ เต็มเลยเนี่ย
แกมันลากมันไม่ได้งมหรอกมั้งว่า มันลากไม่ได้งมหรอกมั้ง
เออแกงลากไอ้หอยคู่เขา
เขาไม่ค่อยให้ลาก
เอาอยู่จับเลย
เขาให้งม
ลากไปลากไป
ขอหวยด้วยระบบแล้วก็รีบไปจดไว้ด้วยว่าเลขอะไร งวดนี้ถูกนะคะ แม่หวยนะแม่
ในล็อกมีอะไรอ่ะ
ที่กระดูกอย่างเดียวก็ได้ที่กระดูกอย่างเดียวเลย
ตามเรือ
หลายวัน
งวดนี้งวดนี้ ระบบระบบ
มาดีแล้วกันห้าสองนี่มันเป็นหกสาม
แล้วบอกงวดนี้ไม่เคยซื้อเลยจะขอขอเผื่อย่านะ
นัดบอกอะไรวะ อะไรวะหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดอะไรไม่รู้ดัง
ไอ้เขาบอกคนละหน่อยนะไอ้ทำเยอะนะ
ขายลอตเตอรี่อ่ะ เขาเจอจะชุ่มยังอ่ะขายลอตเตอรี่อ่ะ อีกเหรอ เดี๋ยวเขามาเมื่อวัน วัน วันก่อนอ่ะจะชุ่มอยู่แล้วมีหน้าที่เดียวอ่ะ
ปล่อยไปเลย เอ้ยเอ้ยจับล็อกจับขาไม่ดี
ไอ้ไม่ไปถ่ายฝั่งนู้นนะไม่เห็น
เอ๊ะเอ๊ะหลังคาไม่ใช่เหรอ
พ่อไม่เห็น
ต้องรอหลัง
เดี๋ยวตั๋วเครื่องบินจะคอยเกอร์แล้วเย็บเปียกน้ำอยู่
เดี๋ยวตัวแทนครับ
เดี๋ยวว่าไอ้
ใช้คนลอยครับ ใช้ผ้าวางลงไปทั้งวางลงไปทั้งผ้านั่งอยู่ด้านในแล้วเอื้อมมือออกไปครับ นั่งอยู่ด้านในแล้วเอื้อมมือจับคนละชายก็ได้ครับนั่งอยู่ด้านในแล้วเอื้อมมือ
นะ เอาตาเอาตังไปด้วย ตาเอาตังไปด้วยนะ โชคดีนะตา บาย ไอ้นี่บายบาย
มาโจ๊กมาเอกมาเอกมาตัวแทนมาเอกมา
เทออกครับแล้ว
ไม่ไม่เอาไปได้ไหมจะจะปล่อยอย่างนี้เลยได้ไหม ปล่อยอย่างนี้ได้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เทออกครับเทออกแล้วปล่อยขวดไปครับ
เทเทออกก่อน ดูดิดูดิดูพี่ออย เขาไม่ได้จับนะเขาเตรียมจับอย่างเงี้ย อยู่อย่างเป็นสุขเป็นสุข เทนี่ก่อนลูก แล้วก็เทเลยแล้วก็ ออสไม่ต้องไปนะออสอยู่ เดี๋ยวพอมาถึงไปแล้วไม่มีใครเกาะ ไปเลยครับ โอ้ไปผลักรถทำไม อ่า
วางวางลงไป
ตัวใหญ่ๆไปเลย วางไปเลยอ่าโชคดีทุกคน โชคดีทุกคนค่ะ
อ่ะออสข้างหลังอีกออส
นะคะ ให้เราอยู่เย็นเป็นสุข
มา
อ้าวไป อ้าวลูกหลานจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ปู่ย่าตายายก็จะได้นั่งไป พ่อ พ่อดูแลย่าพ่อดูแลย่ากับปู่ดูแลน้องด้วย
ยังครับยังครับยัง
ห่อใหญ่ไปแล้วลูก
เออไอ้ต้นห่อใหญ่ อ้าวไป ไม่ต้องเล่นตลกแบบออสนะ
<laughs>
เราจะได้ สารตัว
เดี๋ยวรับดอกไม้ไปโปรยทาน
อ่ะมารับดอกไม้ครับ
ครับ
ค่อยโปรยกันคนละหน่อยนะ ไปไปท้ายก็ได้ ไปท้ายไปเรื่อยๆก็ได้ ไปกระจายกระจายเลยลูก
อ้าวได้ปล่อยเนี่ยลูกโรยไป
ลอยฝั่งเดียวนะลอยฝั่งเดียว
พี่ด้วย
โปรยฝั่งเดียวกันครับ มาแบ่งๆกันโปรยครับโปรยเสร็จแล้วเดินออกครับคนอื่นเข้าไปโปรยบ้างครับเดินวนออกครับโปรยเสร็จแล้วเดินวนออกครับ โปรยฝั่งเดียวกันครับโปรยฝั่งที่ลอยครับโปรยฝั่งที่ลอยครับโปรยฝั่งเดียวกันเขาได้ได้เป็นทางไหมครับ
อ่า หอมอ่ะ เนี่ยนั่งตรงนี้ได้ลูกนั่ง
โปรยฝั่งเดียวกันครับได้เป็นทางเรืองรองไปสู่สวรรค์ได้มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกไม้ดาวเรืองครับโปรยฝั่งเดียวกันครับ อ่าใครโปรยเสร็จแล้วก็เดินออกครับให้คนอื่นเข้าไปโปรยบ้างครับคนละนิดคนละหน่อยครับแบ่งแบ่งกันโปรยครับ อ่าแบ่งแบ่งกันโปรยครับคนละนิดคนละหน่อยครับเดินวนออกมาครับคนอื่นเข้าไปโปรยต่อครับ อ่าโปรยไปเรื่อยครับโปรยไปเรื่อยครับไม่ให้ขาดครับโปรยไปเรื่อยๆครับ โปรยกระจายกระจายโยนกระจายกระจายออกไปเลยครับโยนกระจายกระจายไปครับ
โยนโยนไปเลยโยนโยนไป อ้าวพลอยไม่ลูกค่ะลูก หมดแล้วเหรอ
<laughs> กินไม่ได้ผิด นี่เรือต้องซื้อยาเมาเรือ ยาเมารถกินไม่ได้ เก้าก่อนแม่เก้าเออเก้า ไอ้ไอ้หันหลัง เกาะ ก่อนนะเจี๊ยบก่อนนะเจี๊ยบ ก่อนนะเจี๊ยบ ระวังระวังไหลระวังไหลระวังไหล ไปเออขึ้นเลยลูกเออขึ้นไปเลย
ยืนข้างบนไม่ได้ก่อน
จับพ่อไว้ โอ้โหยายติ๋มเก่งเว้ยเฮ้ย
อ้าวบอกแล้ว
เอาเว้ยเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
เดี๋ยววางก่อน ดูแลสวก่อน
ค่ะกล้ามาบอกสวเลยเหรอ
เอามา
อ๋อดึงมือไป
เอาแล้วเว้ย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 
เฮ้ยดูตุ๊กหน่อยถือไม้เท้าไป
เออมีใครรับผักบุ้งเลย
โจ๊กดูได้ว่ามีลืมอะไรป่ะ เอาคนเดียวเลยเหรอ
เบาแล้ว
เหมือนพาเด็กมาเล่นเครื่องเล่นกำลังขึ้นสไลเดอร์
อย่าให้แกสไลด์ลงมาก็ได้
เอาเร็วข้างหลังติดแล้วเนี่ย คือ